ฝากนักเรียนเรื่องของศีล ต่อไปสมาธิก็คือการมีจิตใจตั้งมั่น เพราะฉะนั้นระหว่างที่ได้รับการอบรมจากพระอาจารย์ เวลาพระอาจารย์ให้ความรู้ นักเรียนก็ต้องมีสมาธิ มีจิตใจตั้งมั่นที่จะฟังพระอาจารย์ รับความรู้จากพระอาจารย์ ถ้าพระอาจารย์ให้ทำกิจกรรม ทุกคนก็ต้องทำกิจกรรมโดยการทำงานเป็นทีม มีภาวะผู้นำและภาวะผู้ตาม และมีหลักของประชาธิปไตยในกลุ่มของตัวเอง ก็คือการมีคารวะธรรม แล้วก็การมีสามัคคีธรรมของหลักประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นทุกคนต้องอบรมด้วยความมีสมาธิเป็นของตัวเอง ก็คือมีจิตใจตั้งมั่นที่จะอบรม สุดท้ายก็คือจะเกิดปัญญาเกิดขึ้น ก็คือการรู้แจ้งเห็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีศีล มีสมาธิ สุดท้ายปัญญาเกิด นักเรียนก็จะรู้แจ้งเห็นจริง มีองค์ความรู้อยู่ในตัวของนักเรียนเอง
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ.
ขอมอบตัวเป็นศิษย์
ของพระอาจารย์ทั้งหลาย
ของพระอาจารย์ทั้งหลาย
ขอท่านได้โปรดเมตตา
ขอท่านได้โปรดเมตตา
รับข้าพเจ้าทั้งหลายไว้
รับข้าพเจ้าทั้งหลายไว้
ในฐานะเป็นศิษย์
ในฐานะเป็นศิษย์
ขอเมตตาธรรม
ขอเมตตาธรรม
ที่เปี่ยมล้นของท่าน
ที่เปี่ยมล้นของท่าน
ได้โปรดกรุณา
ได้โปรดกรุณา
อบรมสั่งสอน
อบรมสั่งสอน
ให้ความรู้
ให้ความรู้
และแนวปฏิบัติธรรม
และแนวปฏิบัติธรรม
หากยังมีสิ่งใดบกพร่อง
หากยังมีสิ่งใดบกพร่อง